โอ้โหนี่ก็อือหือ เกินไปอ่ะอยู่นี่ อาซันนี่ไงของซันอะ เร็วๆอ่ะเดี๋ยวแม่ปล่อยไปบินอ่ะ ปล่อยไปบิน เดี๋ยวแม่ก็จะบินด้วยวันเนี้ย อยากบินเป็นเหมือนกัน วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหนวันนี้จะไปไหนไปโรงเรียนเหรอ โรงเรียนอะไรนะตรงเนี้ยอย่าไปโรงเรียนนะเขาจะจับตัวไว้นะ รู้เปล่า เที่ยวแล้วก็กลับบ้านรู้ไหม แก้วแก้วจ๋าหวัดดีจ้า แก้วจ๋าหวัดดีจ้าแก้วจ๋าหวัดดีจ้า แก้วจ๋าหวัดดีจ้าแก้วจ๋าหวัดดีจ้าแก้วจ๋าหวัดดีจ้าเก่งเก่งให้รางวัลให้รางวัล เกิดเป็นนกก็สบายเนาะ สบายไหมลูก หรือก็ลำบากใจเหมือนกัน ลำบากใจเหมือนกันใช่ไหม เป็นนก